สวัสดีค่ะ วันนี้ฟางอยู่ที่บ้านนิโกะโฮมของเรานะคะ ซึ่งเป็นบ้านแฝดแบบพรีเมียมนะคะ เป็นแบบ minimal Japanese นะคะ จะมีขนาด 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ ที่จอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ เป็นอยู่ทำเลใจกลางเมืองนะคะ อยู่ตรงเส้นหลังบิ๊กซีเข้าซอยจอมพลป.1 สามารถเข้าออกได้ทางด้านเอราวัณและก็ถนนพหลโยธินนะคะ ซึ่งจะอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวฟานจะพามาชมนะคะว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้างนะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านนิโกะโฮมซึ่งจะมีพื้นที่สวนด้านข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านที่เราตกแต่งไว้แล้วนะคะ โซนด้านหน้านี้ก็จะเป็นโซนของที่จอดรถค่ะที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันแล้วนะคะ และด้านข้างเราก็จะตกแต่งด้วยสวนสวยไว้ให้หมดแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ด้านหน้าเราก็จะตกแต่งด้วยต้นหลิวเป็นต้นไม้ประจำของเราเลยนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยไทรเกาหลีด้านข้างนะคะ พื้นที่สวนของเราก็จะยกระดับไว้ให้เป็น step เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสวนด้านข้างค่ะอ่ะป้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ ขึ้นมาด่านแรกอันนี้ก็จะเป็นบันไดทางด้านหน้าค่ะนะคะ พื้นที่ลานด้านหน้าก่อนจะเข้าประตูบ้านก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ ด้านนี้ก็จะมีพุ่มไม้เล็กๆ เป็นสวนน่ารักน่ารักอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ ระบบประตูของเราก็จะเหมือนเดิมค่ะ สามารถใช้ได้ 4 ระบบเหมือนกันนะคะ จะเป็นสแกนนิ้วรหัสคีย์การ์ดแล้วก็กุญแจให้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะคะ มาค่ะ พอเข้ามาด้านในนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกค่ะ ซึ่งเราตกแต่งไว้เป็นสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะตกแต่งด้วยประตูด้านข้างบานใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อลูกค้าสามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้หมดเลย ส่วนทางด้านนี้ก็ยังมีพื้นที่สวนสวย เอาไว้ให้ลูกค้าตกแต่งเป็นสวนน่ารักน่ารัก หรือว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นนั่งพักผ่อนด้านข้างก็ได้นะคะ แล้วจะบอกว่าบ้านของเราเนี่ยค่ะ ถึงจะเป็นบ้านแฝด2ชั้นก็จริง แต่ว่าจะแบ่งโซนสัดส่วนชัดเจน เสมือนจะเป็นบ้านเดี่ยวเลยค่ะ เพราะว่าโซนที่ติดกันจะเป็นแค่โซนซักล้างเท่านั้นค่ะ ส่วนอื่นจะไม่ติดกันเลยนะคะ ส่วนพอมาทางด้านหลังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูบานใหญ่ให้อีกเหมือนกันนะคะ สามารถเปิดออกไปโซนสวนด้านข้างได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าลูกค้าสามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้ทั้งสองด้านเลยค่ะ และด้านข้างของเราก็ยังมีเนื้อที่เหลือ ที่ลูกค้าสามารถจะจัดเป็นมุมพักผ่อนมุมกิจกรรมต่างๆ ภายในบ้านได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นก็ค่อนข้างกว้าง แล้วก็โปร่งโล่งและเราก็ตกแต่งโซนด้านข้างด้วย ตกแต่งผ้าม่านแล้วก็ built-in ไว้ให้หมดแล้วนะคะแล้วก็จะคุมโทนการตกแต่งด้วยเน้นเป็นโทนสีขาวทำให้บ้านดูโปร่งดูโล่งไม่อึดอัดนะคะ ส่วนมาทางโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนของ ห้องรับประทานอาหาร ก็จะตกแต่งด้วยโต๊ะรับประทานอาหารที่นั่งได้ถึง 4 คนด้วยกันค่ะ แล้วพอมาทางด้านนี้เราก็จะตกแต่ง built-in ไว้ให้นะคะ จัดเป็นสัดส่วน อันนี้ก็จะเป็นโซนของครัวค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะแบ่งโซนชัดเจนเลย มีความน่ารักลงตัวนะคะ ส่วนทางด้านนี้เราก็จะแอบไว้ด้วยห้องน้ำน่ารักน่ารักนะคะ ไม่แคบนะคะ ห้องน้ำเราก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ตกแต่งแล้วคุมโทนอยู่ในโทนของสีขาวนวลสะอาดตามากเลยค่ะ ทางด้านนี้เราก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวให้ แล้วก็จะ built-in ชั้นวางของไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนทางโซนด้านนี้เราก็จะเป็นเว้นเป็นที่ว่างไว้ให้ลูกค้าสำหรับวางตู้เย็นอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นประตูที่เปิดออกมาโซนด้านหลังบ้านค่ะ จะเป็นโซนซักล้างหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าลูกค้าจะต่อเติมเป็นครัวไทยก็สามารถทำได้นะคะ โซนนี้ก็จะมีหลังคาคลุมลูกค้าสามารถตากผ้าอะไรได้ค่ะ ด้านหลังก็ยังเหลือเนื้อที่อีกเยอะเลยค่ะสำหรับรองรับการต่อเติมของลูกค้าได้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันค่ะว่าเป็นแบบไหน มาค่ะ พอเข้ามาทางโซนด้านนี้นะคะ ด้านข้างเราก็ built-in ไว้แบบน่ารัก ส่วนลูกบันไดของเราก็จะเน้นเป็นไม้คอนวูดให้นะคะ ส่วนราวบันไดก็จะเป็นไม้เต็งให้ค่ะ แล้วก็บันไดของเราก็จะไม่มีความชันนะคะ เพราะว่าเรามีลานพักให้รองรับลูกค้าอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จะดูแบบไม่มีความชันมากค่ะสำหรับบันได พอขึ้นมาด้านบนก็จะเป็น เราก็จะเจอห้องนอนน่ารักน่ารักที่เราตกแต่งไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ก็จะคุมโทนด้วยโทนสีขาวสีเทาค่ะทำให้ดูอบอุ่นค่ะ ไม่เบื่อง่ายนะคะ อันนี้ ค่ะ และหน้าต่างของเราก็สามารถเปิดรับลมได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าต่างก็สามารถเปิดได้นะคะทำให้ห้องนะดูโปร่งโล่งไม่อึดอัดนะคะ ส่วนทางด้านนี้เราก็จะทำห้องน้ำออกแบบห้องน้ำไว้เป็นสัดส่วนให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำภายในห้องนอนเล็กของเรานะคะ เห็นไหมคะ ถึงจะอยู่ในห้องนอนเล็กแต่ห้องน้ำเราก็ไม่เล็กนะคะ แล้วห้องน้ำเราก็แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนใหญ่กันค่ะ พอมาด้านนี้ระเบียงบันไดของเราก็จะมีความสูงและก่อด้วยปูนก็จะเน้นความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากขึ้นนะคะ พอมาทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องนอนใหญ่เราก็จะเจอห้องน้ำในตัวเหมือนกัน ก็จะแยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอมาทางด้านนี้ก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าน่ารักน่ารักไว้ให้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงที่เราตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หน้าต่างทุกบานในห้องสามารถเปิดใช้งานจริงได้หมดนะคะ นี่ค่ะ ก็รับลมได้หมดทุกด้านเลยค่ะ เห็นไหมคะ ถึงจะว่าเป็นบ้านแฝดนะคะ แต่ก็ เหมือนไม่ได้เป็นบ้านแฝดเลย เหมือนเป็นบ้านเดี่ยวดีๆนี่เองที่เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะ เห็นไหมคะ ไป เดี๋ยวเราลงไปชมด้านล่างกันนะคะ ไปดูบรรยากาศด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะอยู่ในเนื้อที่ 46 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 131 ตารางเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นของบ้านแฝดแบบนิโกะของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.09 ล้านบาทค่ะ แต่ว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านตกแต่งก็จะราคาก็ค่อนข้างพิเศษนิดนึง แต่ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ขอเข้าชมบ้านตัวอย่างและสอบถามราคาได้เลยค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะคะว่า ถ้าเราอยู่ในภายในตัวบ้านแล้วมองออกไปด้านนอกเนี่ยข้างนอกจะมีความโปร่งโล่งมากแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศของเราค่อนข้างร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะสำหรับบ้านแบบนิโกะของเรานะคะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะคะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้นะคะ ได้ทุกวันทำการเลยค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะคะ และถ้าลูกค้าสนใจที่จะเข้าชมบ้านตัวอย่าง ก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของเรา ได้ตามเบอร์ที่ติดอยู่ที่รั้วหน้าบ้านของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เพราะว่าบางทีของเราอยู่ค่อนข้างไกลจากเจ้าหน้าที่ ลูกค้าอาจจะมาถึงบ้านแล้ว ก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0615979456 ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่วิ่งมาหาลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะเข้าชมหรือคุยรายละเอียดก่อน ก็สามารถเข้าชมได้ที่โครงการสิรัญญาวอร์มี่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ